สวัสดีครับเพื่อนเดี๋ยววันนี้ก็จะ มาอธิบายหลักการทำงานของคาร์บูเรเตอร์แบบผ้าปั๊มนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็ นี่ครับ ชิ้นส่วน ก็มีเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นลิ้นนะครับ ลิ้นปิดเปิดน้ำมัน ตัวนี้ก็เป็นผ้าปั๊ม ทางการเนี่ยก็เรียกว่าแผ่นไดอะแฟรมนะครับ นี่ก็เป็นยางกดน้ำมัน นี่เป็นชุดเข็มเร่งนะครับ นี่เข็มลูกลอยก็อยู่ตรงนี้นะ นี่เข็มลูกลอยอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ จะไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะครับ ขออนุญาตประกอบ กลับก่อน เราจะยังไม่ใส่ ปะเก็นนะครับ สาธิตให้ดูเฉยนะครับ แต่เวลาใส่จริงต้องใส่นะครับ นี่นะครับ หลักการน้ำมันของมันก็ถ้าเรากดลูกยางตัวนี้นะครับ มันก็จะ เกิดแรงดันนะครับเพื่อนๆนี่นะถ้าเราบีบมันก็จะเกิดแรงดัน แรงดันมันก็จะผ่านนี่ครับ หลุดหมด แรงดันมันก็จะผ่านรูเล็กตรงนี้นะเพื่อนๆนี่นะ ก็จะผ่านรูเล็กตรงนี้ มาดันให้แผ่นไดอะแฟรม เนี่ยมันก็จะกดแผ่นไดอะแฟรมให้มันเปิดนะครับ พอมันเปิดมันก็จะเกิดแรงดูดตรงนี้นะเพื่อนๆเกิดแรงดูด กดย้ำๆมันก็จะเกิดแรงดูด พอมันดูด นี่ครับน้ำมันมันก็จะไหลมา ท่อนี้นะครับ เข้าท่อนี้ นี่ครับ มาอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ น้ำมันก็จะอยู่บริเวณนี้นี่นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำมันก็จะไหลขึ้นมาท่อนี้ครับเพื่อนๆท่อนี้ มันจะต่อกับท่อนี้นะครับ น้ำมันก็ไหลมาตรงนี้เข้าท่อนี้ มาเข้าท่อนี้ท่อสองท่อนี้มันต่อถึงกันครับ พอมาเข้าตรงนี้ปุ๊บมันก็ไหลออกมาตรงนี้ น้ำมันมันก็มา รออยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ เนี่ย มันจะมารออยู่บริเวณนี้ พอมันมีแรงน้ำมันมันก็จะเอาชนะ ตัวนี้เป็นวาล์วนะมันก็จะเอาชนะเปิดมันก็จะผ่านท่อนี้นะครับ เนี่ย ผ่านท่อนี้ไปได้ พอมันผ่านท่อนี้ไปได้นะครับมันก็จะไหลมาอยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ย ก็ มารออยู่บริเวณนี้ท่อนี้มันต่อถึงกันนะเพื่อนๆนี่นะ ต่อถึงกัน พอมันมาถึงบริเวณนี้มันก็จะมา อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยนะ ในตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่อยู่ของเนี่ยครับเสื้อเข็มลูกลอย ที่จริงมันจะอยู่นี้นะครับเพื่อนๆ พอมาอยู่บริเวณนี้ เมื่อเราบีบลูกยางใช่ไหมมันก็แผ่นไดแฟรมมันก็เปิด พอมันเปิดมันก็เกิดการยกนะครับ น้ำมันมันก็สามารถผ่านทะลุขึ้นมาอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ พอมันทำงานเนี่ยบีบย้ำๆเข้าไปนะ แผ่นไดแฟรมมันก็จะ ปิดเปิดปิดเปิดมันก็จะเกิดแรงดันแรงดันน้ำมันก็จะผ่านรูนี้ออกมาได้นะเพื่อนๆเนี่ย รูเล็กตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็มาผ่านเนี่ยตรงนี้แล้วเข้ารูนี้นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าพูดตามจริงแล้วมันก็คือนมหนูน้ำมันนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะนมหนูหลัก เนี่ยนมหนูตัวนี้มันก็จะมาผ่านท่อนี้ แล้วก็ผสมกับอากาศอากาศก็จะวิ่งผ่านผสมกับอากาศ ทีนี้ แล้วน้ำมันมันย้อนกลับได้ไงนี่ครับเพื่อนๆมาเนี่ยรูนี้ครับ ที่น้ำมันมันย้อนกลับได้รูนี้ครับมันจะผ่านรูนี้เข้าท่อนี้ออกท่อนี้ แล้วท่อเนี้ยมันจะมีเนี่ยตัวนี้เป็นท่อส่งนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยมันก็จะไหลผ่านท่อนี้นะครับ เข้านี่นะเพื่อนๆออกมาท่อนี้ท่อนี้ก็จะไหลผ่านมาท่อนี้นะครับ ก็ไหลมาออกท่อนี้ แล้วก็ออกไปยัง กับถังเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือหลักการทำงานของมัน แล้วเนี่ยพอทำงานพอ เครื่องยนต์ทำงานจริงมันก็จะดูดผ่านท่อนี้เพื่อนๆเนี่ย ดูดท่อนี้ เครื่องยนต์มันก็จะดูดท่อนี้ปุ๊บมันก็จะมาท่อนี้นะครับเนี่ย ดูดมาท่อนี้ พอมันดูดปุ๊บมันก็จะ ดูดให้ แผ่นไดแฟรมมันทำงานแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยนะ มันก็จะปิดเปิดปิดเปิด ปิดยกปิดยก น้ำมันก็จะ ไหลผ่านขึ้นมาได้ ไหลผ่านท่อนี้ขึ้นมาได้นะครับนี่ ก็หวังว่าคลิปนี้ มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหา หลักการทำงานของคาร์บูเรเตอร์แบบผ้าปั๊มอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ